ค่อยๆเดินมานะคะค่อยๆเดินมาดูเจ้าสาวนำเจ้าบ่าวมาแล้วค่ะ เชิญเลยค่ะ เป็นคู่ที่สมกันอย่างยิ่ง ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับเจ้าบ่าวและเจ้าสาวค่ะคุณใบเตยและคุณทดแทนค่ะ วันนี้ผ่านขั้นตอนต่างๆนะคะพิธีมงคลสมรสแบบประเพณีไทยถูกต้องตามประเพณีทุกประการถือว่าทางครอบครัวฝ่ายเจ้าบ่าวนั้นให้เกียรติกับครอบครัวฝ่ายเจ้าสาวอย่างยิ่งเลยนะคะ และที่สำคัญค่ะนอกจากความรักของคนสองคนที่เป็นสิ่งมหัศจรรย์แล้วยังแพร่ความรักนี้ไปสู่คุณพ่อและคุณแม่ของเจ้าบ่าวและเจ้าสาวทั้งสองครอบครัวด้วยและขอเรียนเชิญนะคะคุณพ่อคุณแม่ฝ่ายเจ้าสาวค่ะคุณพ่อสมยศรองศักดิ์และคุณแม่วาสนาร่วมมีขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านบนเวทีค่ะ เรียนเชิญนะคะคุณแม่วาสนาค่ะ ยืนฝั่งคุณพ่อค่ะ นี่ถ้าดิฉันไม่มาคุยงานก่อนแล้วรู้จักคุณพ่อคุณแม่เจ้าสาวก่อนเนี่ยดิฉันเมื่อเช้านี้เจอนึกว่ามีเจ้าบ่าวเจ้าสาวอีกคู่หนึ่งนะคะ แล้วขออนุญาตเรียนเชิญค่ะคุณพ่อคุณแม่ทางฝ่ายเจ้าบ่าวค่ะคุณพ่อพิษณุลิ้มสิริชัยและคุณแม่จิราพรพลานนท์ขอเสียงปรบมือต้อนรับค่ะ เมื่อเศรษฐีชลบุรีเจอกับเศรษฐีกาฬสินธุ์ค่ะ เหมือนลีโอเจอช้างไหมคะ ขอเสียงปรบมือดังๆกับทั้งสองครอบครัวอีกครั้งหนึ่งค่ะ ค่ะและในช่วงต่อจากนี้นะคะ ค่ะเมื่อเช้านี้ได้คำอวยพรจากคุณพ่อคุณแม่และแขกผู้มีเกียรตินะคะในช่วงนี้เป็นอีกหนึ่งช่วงที่สำคัญค่ะจะได้รับคำอวยพรจากท่านประธานในพิธีนะคะและนอกจากนี้ค่ะขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีค่ะท่านสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดระยองท่านสจ.สุรินทร์เปาอินบนเวทีขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านค่ะ ช่วงนี้มีงานแต่งหลายงานด้วยกันค่ะแต่ท่านเลือกที่จะมางานนี้นะคะเพราะว่ามีความสนิทชิดเชื้อกันมากๆกับทางครอบครัวฝ่ายเจ้าสาวแล้วท่านเองนะคะภารกิจค่อนข้างเยอะค่ะแต่วันนี้ถือว่าท่านให้เกียรติกับครอบครัวทั้งสองครอบครัวเป็นอย่างยิ่งและขออนุญาตเรียนเชิญอีกหนึ่งท่านสำหรับท่านที่จะให้เกียรติในการคล้องมาลัยให้กับเจ้าบ่าวและเจ้าสาวค่ะท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสำนักท้อนท่านนายกทัศนัยทองคตขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านค่ะ ขออนุญาตนะคะทางท่านสจสุรินทร์เปาอินค่ะจะให้เกียรติในการคล้องมาลัยให้กับเจ้าสาวและทางท่านนายก ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณท่านนายกทัศนัยทองคตนะคะเดี๋ยวขออนุญาตเรียนเชิญท่านสจสุรินทร์เปาอินให้เกียรตินะคะในการที่จะได้กล่าวอวยพรให้กับเจ้าบ่าวและเจ้าสาวค่ะ
ครับต้อง กราบเรียนแขกผู้มีเกียรติ ที่เคารพรักทุกท่าน ท่านเจ้าภาพฝ่ายเจ้าบ่าว และเจ้าภาพฝ่ายเจ้าสาว วันนี้ก็ถือเป็นวันดีครับ ต้องก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีกับคู่บ่าวสาว คือน้องทดแทนและก็น้องใบเตย ที่วันนี้ มีความสุขที่สุดในชีวิต นะครับ แขกผู้มีเกียรติมากันมากมายนะครับท่านนายกทัศนัยทองคต พี่น้อง ทั้งสองฝ่าย ทั้งใกล้ทั้งไกลก็มาเป็นเกียรติ และวันนี้ก็ขอแสดงความยินดีกับ คู่บ่าวสาว ที่ ทั้งคู่ได้ปลูกต้นรัก จนงอกงามและวันนี้จะ ผลิดอกออกผล ในชีวิตคู่ จะสังเกตได้ว่า วันนี้คู่บ่าวสาวนั้น ทั้งสองนั้น หน้าตาสดใส มีความสุข แต่คนที่มีความสุขมากที่สุดก็คือ คุณพ่อคุณแม่ของคู่บ่าวสาวนั่นเอง ท่านอยากให้เห็นบุตรของท่าน มีความสุข ของรักของเรือนกันตลอด จนถึง ไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชร และวันนี้ ถือว่าทั้งคู่นั้น เป็นการเริ่มต้น ที่งดงาม จะต้องทนุถนอม ฝ่ายหญิงและฝ่ายชายต้องมีความเข้าอกเข้าใจกัน นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ทั้งฝ่ายหญิงฝ่ายชายจะต้องเอา ชีวิตสองชีวิต มาอยู่เป็นชีวิตเดียวกัน เพราะฉะนั้น ขอให้ มีความรัก มีอภัยซึ่งกันและกัน และขอให้มีครอบครัว มีลูกมีหลานให้สืบต่อวงศ์ตระกูล ไม่มีที่สิ้นสุด ขอให้รู้เสมอว่าการเป็นสามีภรรยานั้น ฝ่ายหญิงหรือฝ่ายชายต้องเข้าอกเข้าใจกัน สิ่งสำคัญที่สุดในการครองรักครองเรือนก็คือ ต้องมีความซื่อสัตย์รักเดียวใจเดียว นะครับแม้บางครั้ง ไม่ว่าฝ่ายหญิงหรือฝ่ายชายอาจจะ กลับบ้านดึกไปหน่อย หรือฉลองเพลินไปหน่อย กลับมาบ้านก็ต้อง เข้าใจกันนะครับ ธรรมดา ครอบครัวทุกครอบครัวอยู่ด้วยกันก็เปรียบเสมือนลิ้นกับฟันนะครับจะต้องกระทบกระทั่งกัน บางครั้งถ้าเกิด คุยกันไม่รู้เรื่อง คนที่ใกล้ตัวที่สุดคือคุณพ่อคุณแม่ของเรานั่นเองท่านได้ครองรักครองเรือนกันมา ก่อนเรานะครับผมเชื่อว่าถ้าน้องทั้งสองมีความรู้จัก มีการให้อภัย สิ่งทุกอย่างในชีวิตคู่นั้นจะต้องประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน และส่วนฝ่ายเจ้าบ่าวนั้น กับผมก็รู้จักกันนะครับในงานทำธุรกิจการค้าด้วยกัน นะครับก็ถือว่าเป็นคนที่ ขยัน นะครับมีอะไรก็พึ่งพากัน และท้ายสุดนี้ ก็ขออวยพรให้ทางเจ้าภาพ คู่บ่าวสาวโดยเฉพาะอย่างยิ่งพระเอกนางเอกในงานของเราในวันนี้จงสมหวังในชีวิตคู่และขอให้โชคดีขอให้โชคดีและขอให้โชคดีขอบคุณครับ
ค่ะขอบพระคุณท่านสจ.สุรินทร์ปวินค่ะ ค่ะ ท่านบ่าวเจ้าสาวอีกหนึ่งท่านคือท่านนายกทัศนัยทองพจน์นะคะนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสำนักท้อนค่ะเอาละค่ะในช่วงนี้เมื่อสักครู่นี้ทาง ท่านสจเนี่ยท่านสจนะคะสุรินทร์เปาอินท่านบอกว่าคนที่ดีใจไม่แพ้เจ้าบ่าวเจ้าสาวก็น่าจะเป็นคุณพ่อแล้วก็คุณแม่ของทั้งสองครอบครัวนั่นเองวันนี้ในนามของทั้งสองครอบครัวค่ะได้มีตัวแทนส่งตัวแทนในการที่จะกล่าวขอบคุณท่านผู้มีเกียรติทุกท่านในวันนี้เรียนเชิญคุณพ่อของฝ่ายเจ้าสาวค่ะ ขออนุญาตขอเสียงปรบมือดังๆเป็นกำลังใจให้กับคุณพ่อสมยศรองศักดิ์ค่ะ
ก็ ขอกราบ ขอบคุณแขกที่มีเกียรติทุกท่านนะครับ แล้วก็ ท่านประธานทั้งสองท่านด้วยนะครับ มาในงานแต่งลูกสาววันนี้นะครับ ก็ ขอให้ ทุกคนมีความสุขและสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกคนนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณค่ะ ค่ะเป็นตัวแทนของทั้งสองครอบครัวนะคะในการที่จะได้กล่าวขอบคุณนะคะทุกท่านค่ะเดี๋ยวในช่วงนี้นะคะขออนุญาตให้คุณพ่อคุณแม่ทั้งสองครอบครัวนั้นนะคะได้ไปพักทางด้านล่างรวมไปถึงการขอบคุณแขกท่านผู้มีเกียรติด้วยขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคุณพ่อคุณแม่ทั้งสองครอบครัวอีกครั้งหนึ่งค่ะ เอาละค่ะบนเวทีเราจะได้พูดคุยกับเจ้าบ่าวเจ้าสาวกันนะคะสำหรับในช่วงนี้ค่ะหลายท่านบอกว่าเอ๊ะคบหาดูใจกันมากี่ปีแล้วอยากจะทราบเส้นทางความรักของทั้ง นั่นเองนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะได้พูดคุยกัน แล้วก็เจ้าบ่าวนะเท่ๆแบบนี้ใส่สูทผูกไทใส่รองเท้าผ้าใบกับแว่นตาดำนะ จะเป็นสไตล์ของเขานะคะ เราจะได้เห็นค่ะเมื่อสักครู่นี้ไม่ทราบว่าทุกท่านจะได้เห็นไหม เจ้าสาวยืนบนรองเท้าส้นสูงตั้งแต่เช้าแล้ว เจ้าสาวนั่งปุ๊บ เจ้าบ่าวนวดเท้าให้ทันทีเลยเป็นความน่ารักซึ่งดิฉันแอบเห็นนะคะ เมื่อสักครู่นี้ค่ะ ก็เชื่อมั่นว่าจะดูแลกันไปแบบนี้ตลอดนิจนิรันดร์เลยนะคะ วันนี้ค่ะขออนุญาตคุณใบเตยแล้วก็คุณทดแทนนะคะจำได้ไหมคะว่าเราเจอกันที่ไหนครั้งแรก
เจอกันที่มหาลัยครับ
มหาวิทยาลัยที่มหาวิทยาลัยอะไรคะ
ศรีปทุมชลบุรีครับ
ศรีปทุมชลบุรีเป็นเพื่อนเรียนด้วยกัน
ผมเป็นรุ่นพี่ครับเทียมโอน้องเรียนภาคปกติเป็นรุ่นน้อง
อ๋อค่ะ เป็นรุ่นพี่นะ แล้วก็รุ่นน้อง ครั้งแรกเจอน้องแล้วปิ๊งน้องเลยไหม
ไม่ครับ
ไม่รู้จักกันก่อน เป็นเพื่อน สถาบันเดียวกันก่อน
ครับ
ค่ะ แล้วอะไรที่ทำให้รู้สึกว่าประทับใจแล้วทำให้ไม่ได้ละต้องจีบผู้หญิงคนนี้แล้วค่ะ
ก็ พอได้มารู้จักจริงๆแล้วก็น่ารักดีครับนิสัยดีดูแลเราได้อะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ เราฝากชีวิตไว้กับผู้หญิงคนนี้ได้นั่นเองนะ แล้วที่สำคัญเลยคบกันมากี่ปีแล้วคะ
3 ปีครับ
3 ปีค่ะ คุณใบเตยล่ะคะ ตอนที่เขามาจีบครั้งแรก รู้สึกประทับใจเขาเลยไหมคะ หรือว่ารอก่อน
ไม่ค่ะ ไม่ได้รู้สึกประทับใจไม่ได้รู้สึกว่าชอบเพราะว่า
ค่ะ
ไม่ได้ชอบกันตั้งแต่แรกแล้วค่ะแต่ว่าด้วยความที่เพื่อนมีเพื่อนเป็นแบบว่าแม่สื่อแม่ชัก
ค่ะ ค่ะ
ว่าให้อยู่ด้วยกันให้ไปเจอกัน
ค่ะ
ก็ได้ พูดคุยกันค่ะ
ค่ะ
ตอนแรกก็จะเป็นหนูแบบว่าไปจีบเขาก่อนแล้วหนูก็ ปล่อยห่างออกมาแล้วก็กลายเป็นเขามาตามจีบหนูแทนกลับกัน
ค่ะ เขาบอกว่าคนเราถ้าเป็นคู่กันแล้วไม่แคล้วกันไปได้ ต้องมีอะไรสักอย่างดลใจให้เราได้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง จึงเกิดวันนี้ขึ้นนะคะ 3 ปีผ่านไปค่ะ วันนี้ตัดสินใจที่จะเป็นสามีภรรยากันแล้ว เราก็จะต้องอยู่ร่วมชีวิตกันไปจนกว่าชีวิตจะหาไม่เลยค่ะ วันนี้ค่ะสิ่งที่น้องใบเตยมั่นใจว่าจะฝากชีวิตไว้กับผู้ชายคนนี้ได้ คือสิ่งไหนคะ มั่นใจอะไรในตัวของคุณทดแทนคะวันนี้
ก็ เขาเป็นคนที่ ชอบเรียนรู้สิ่งใหม่ๆค่ะเขาไม่เคยปิดกั้นตัวเองไม่ว่าจะเป็นแบบ เขาไม่ได้เป็นคนขี้เกียจเขาขยันพร้อมที่จะเรียนรู้ทุกอย่างไปกับเราอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าไม่ว่าจะทำธุรกิจอะไรเงี้ยเขาก็พร้อมที่จะแบบเรียนรู้ไปกับเราพร้อมๆกันไปอย่างเงี้ย
ค่ะขอเสียงปรบมือดังๆให้กับเจ้าบ่าวค่ะสำหรับคนที่มุ่งมั่นนะชอบการเรียนรู้ค่ะฉะนั้นไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกี่ครั้งในชีวิตรับรองได้ว่าไม่อับจนหนทางแน่นอนเพราะคนขยันย่อมมีวิถีทางชีวิตใน วันนี้จะเลือกผู้หญิงคนนี้เป็นภรรยาแล้วประทับใจอะไรจึงตัดสินใจเลือกสุภาพสตรีคนนี้จะให้ใช้ คำว่าภรรยากับเราแล้วค่ะ
ก็ เขาดูแลเราได้ครับ เวลาเราเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ยเขาก็ จะคอยเป็นห่วงเราดูแลเราเงี้ยครับ
ค่ะ
แค่นั้นก็พอแล้ว
ค่ะแค่นั้นก็พอแล้วดูแลกันตลอดเวลาไม่ว่าจะทุกข์หรือสุขแค่นี้อยู่เคียงข้างกันก็พอแล้วขอเสียงปรบมือดังๆให้กับความประทับใจของทั้งคู่อีกครั้งหนึ่งค่ะ เอาละค่ะในช่วงท้ายนี้ค่ะเพื่อให้ท่านประธานในพิธีแล้วก็รวมไปถึงคุณพ่อคุณแม่และแขกท่านผู้มีเกียรติทุกท่านรวมไปถึงญาติทั้งสองครอบครัวด้วยเป็นสักขีพยานในความรักของทั้งคู่นะคะวันนี้ค่ะคำมั่นสัญญาที่จะมอบให้แก่กันแล้วทุกสายตาทุกดวงใจที่นี่จะได้ร่วมเป็นสักขีพยานยืนยันคำมั่นสัญญานะคะของทั้งคู่ค่ะเชิญค่ะคุณใบเตยเลยค่ะ มอบคำมั่นสัญญาที่จะให้กับคุณทดแทนค่ะ
ก็จะ ดูแล ให้ดีที่สุดค่ะดูแลเขาดูแลครอบครัวไม่ว่าจะเป็นครอบครัวเขาหรือ ญาติพี่น้องใครก็ตามแต่นะคะเพราะว่าเราก็เป็นครอบครัวเดียวกันก็จะดูแลคุณแม่คุณยายแล้วก็ให้เหมือนเป็นแบบแม่แท้ๆคุณยายแท้ๆของตัวเองให้ดีที่สุดแล้วก็จะไม่ทิ้งเขาไปไหนค่ะในวันที่เขาโดดเดี่ยวหรือวันที่เขา หมดไม่มีอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะยังมีหนูยืนอยู่ข้างๆตลอด
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับเจ้าสาวค่ะ จำเอาไว้เสมอค่ะคำมั่นสัญญานี้จะ ติดอยู่ในหัวใจเราตลอดไปเลยไม่ว่าจะทุกข์หรือว่าจะสุขเราจะอยู่เคียงข้างกันคุณใบเตยจะอยู่เคียงข้างคุณทดแทนตลอดเวลาวันนี้เหมือนมีบางสิ่งบางอย่างมาเติมให้คุณทดแทนนั้นเต็มอิ่มในหัวใจนะคะคุณทดแทนล่ะคะคำมั่นสัญญาที่จะมอบให้กับสุภาพสตรีท่านนี้ค่ะ
ก็ ไม่อยากสัญญาแต่จะอยู่ข้างๆกัน ไปเรื่อยๆเลยครับ ตลอดไปเลย
ค่ะขอเสียงปรบมือดังๆให้กับเจ้าบ่าวค่ะ การอยู่เคียงข้างกันนะคะไม่ว่าจะเป็นเพื่อนกันนะพี่น้องในบางสถานการณ์นะคะ เราปรับเปลี่ยนได้นะคะแต่เรายังคงเป็นสามีภรรยาที่รักกันแบบนี้แล้วอนาคตอันใกล้ก็จะได้มีทายาทตัวน้อยๆเมื่อสักครู่นี้ส่งตัวเข้าหอพูดคุยกันก่อนนอนปรึกษากันว่าจะมีบุตรกันกี่คนนะคะ
อยากมีสองค่ะแต่เขาอยากมีหนึ่ง
ค่ะ
แต่หนูก็จะเอาสองนะ
ค่ะ เอาเดี๋ยวดูกันค่ะเราอาจจะได้เห็นทายาทของคุณทดแทนและคุณใบเตยกันเร็วๆนี้ขอเสียงปรบมือดังๆเป็นกำลังใจกับทั้งคู่อีกครั้งหนึ่งค่ะ ในช่วงท้ายนี้อยากให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวได้กล่าวขอบพระคุณนะคะไม่ว่าจะเป็นท่านประธานในพิธีคุณพ่อคุณแม่ทั้งสองครอบครัวและแขกท่านผู้มีเกียรติค่ะเชิญค่ะ
ค่ะก่อนอื่นก็ ต้องขอขอบคุณประธานในพิธีวันนี้ทั้งสองท่านนะคะที่มาเป็นเกียรติในงานนะคะแล้วก็ขอขอบคุณญาติทั้งสองฝ่ายของทั้งเจ้าบ่าวและเจ้าสาวที่มาร่วมเป็นสักขีพยานในวันนี้นะคะแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ ไกลแค่ไหนหลายๆคนทั้งญาติทั้งพี่น้องก็ยังเดินทางกันมา วันนี้ถ้าเกิดว่าขาดตกบกพร่องอะไรหรือยังไงก็ขอโทษไว้ณที่นี้ด้วยนะคะเพราะว่าดูแลไม่ทั่วถึงจริงๆเพราะว่าลำพังตัวเองก็จะ
ค่ะ
หลายอย่างแล้วค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ขอขอบคุณแขกผู้เกียรติทุกท่านค่ะที่มาร่วมงานในวันนี้ขอบคุณค่ะ
ค่ะเห็นบอกว่าเจ้าสาวเป็นคนลูกหลานกาฬสินธุ์ใช่ไหมคะ เอ๊ะต้องส่งสำเนียงบอกญาติญาติกาฬสินธุ์กันหน่อยไหมคะ
กะขอขอบคุณญาติพี่น้องเฮาที่มาในมื้อนี้เด้อจ้ามื้อนี้ก็อาจสิเป็นมื้อที่แบบว่า งานใหญ่ของบ้านเฮาแต่ว่าก็ทุกคนก็เฮ็ดออกมาได้ดีที่สุดก็ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับเจ้าสาวค่ะ น่ารักมากเขาบอกว่าคนอีสานเวลาที่พูดภาษาบ้านภาษาเมืองอีสานนั้นมีความน่ารักนะคะเจ้าบ่าวค่ะ กล่าวขอบคุณนะคะเชิญค่ะ
ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณ แม่กับตาก่อนครับ ที่ทำให้มีวันนี้ ครับ ก็ขอบคุณ แขกที่มาร่วมงานครับไม่ว่าจะมาจาก ชลบุรีนครสวรรค์มาจากที่ไกลๆนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนครับขอบคุณแขกผู้ใหญ่ขอบคุณเพื่อนๆที่มาร่วมยินดีในงานของเราครับ ขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆกับเจ้าบ่าวค่ะ อ๋อทางฝั่งเจ้าบ่าวมีจากชลบุรีนครสวรรค์ด้วยนครนายกด้วยโอ้โหเมืองนครทั้งนั้นเลยนะคะไม่ธรรมดาจริงๆค่ะและวันนี้นะคะก็เชื่อมั่นว่าทุกท่านนั้นอิ่มเอมในความรักของทั้งคู่ค่ะเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะคะในช่วงท้ายรับประทานอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วเรียนเชิญท่านบันทึกภาพกับเจ้าบ่าวเจ้าสาวทาง backdrop ทางด้านหน้างานกันได้นะคะในช่วงนี้ค่ะเดี๋ยวขออนุญาตให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวไปกล่าวขอบคุณท่านประธานที่โต๊ะแล้วก็ขอบคุณแขกอีกครั้งหนึ่งขอเสียงปรบมือดังๆให้กับเจ้าบ่าวและเจ้าสาวค่ะ